สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ แล้วก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับทุกๆท่านที่กดเป็นสมาชิกของช่อง Channel น้อยๆของเรา ขอขอบคุณมากนะคะ เราสลับไว้นี่ผิด วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า ดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายน ดวงความรักภายในเดือนมกราคม 2565 จะเป็นอย่างไรมา เราจะมาดูกัน เพื่อนๆคะ ตอนนี้อากาศมันเปลี่ยน ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นหวัด เดี๋ยวจะไม่สบาย ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วง นี่ เพื่อนว่าเป็นไร ทำไมล่ะ ทำหน้าแบบนี้เลยเหรอ มา เราจะมา ดูดวงให้กับ เพื่อนๆที่เกิดราศีพฤษภกัน เพื่อนๆเป็นคนที่มีความเก่งฉลาดรอบรู้รอบตัว อาจจะเป็นครูบาอาจารย์หรือพวกที่ชอบทำบุญใฝ่ธรรมะก็ได้ ตอนนี้ดูเหมือนเพื่อนๆจะเบื่อหน่ายโลกไหม อยากอยู่คนเดียวอ่ะ ปลีกวิเวก แล้วก็ใช้สมาธิเหมือนแบบว่า มากคนมากความยุ่งยากวุ่นวาย แต่เพื่อนๆเนี่ยยังมีความโศกเศร้าเสียใจกับเรื่องราวความหลังที่มันฝังใจ ทำให้เพื่อนๆต้องเศร้า แล้วก็ การงานของเพื่อนๆตอนนี้มันจะมีเข้ามาให้เพื่อนๆทำอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆจนรู้สึกว่าโหยมันเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ แล้วถ้าถามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักตอนนี้เพื่อนๆอ่ะอยากจะมีใครมาดูแล take care เราแบบใกล้ชิด อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเป็นครอบครัวหรือว่าอยากจะไปดินเนอร์กันใต้แสงจันทร์หรือไม่ก็อยากจะไปพักผ่อนกันทางน้ำทางทะเลอะไรอย่างเงี้ยอยากไปสวีทวิวกัน ทะเลวิวสวยๆ ภูเขาหรือไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำตก ดวงความรักของเพื่อนๆมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็บางท่านบางราย จะได้มีการโยกย้ายถิ่นฐานหรือไม่ก็ย้ายที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็ย้ายที่ทำงานหรือไม่ก็ต้อง ออกจากที่ทำงานนี้เพื่อไปดีลงานต่างถิ่นต่างแดนก็ได้อาจจะเป็น ดีลกับพวกชาวต่างชาติก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่าการงานของเพื่อนๆเนี่ยตอนนี้มันจะต้อง ไม่ค่อยได้หยุดอยู่กับที่อ่ะเราจะต้องวิ่งหาลูกค้าหรือไม่ก็ต้องไปดีลงานที่นู่นที่นี่ แล้วก็มันจะเป็นการพักผ่อนไปในตัวด้วยแล้วก็การไปทำงานของเพื่อนๆแล้วก็การพักผ่อนครั้งนี้มันจะนำพาซึ่ง คนที่ ชอบเพื่อนๆหรือว่าหลงรักเพื่อนๆเนี่ยคือมันจะนำทางให้เพื่อนๆไปได้พบเจอกับหนุ่มหรือสาวที่ มีลักษณะเป็นคนที่เป็นคนช่างฝันมีลางสังหรณ์แม่น อ่อนโยนจริงใจแต่ในบางครั้งเขาก็อ่อนไหวบางทีก็แบบ เซนซิทีฟมากเกินไป เขาเป็นคนอารมณ์ดีนะคบคนง่ายไม่ค่อยเรื่องมากนิสัยร่าเริง แล้วก็ คือเขามีสติปัญญาในการ กล้าคิดแล้วก็กล้าตัดสินใจปฏิภาณไหวพริบดี แต่ดูเหมือนเพื่อนๆเนี่ย จะยังไม่ถูกอกถูกใจเขาหรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะมองว่าเขาเนี่ยน่าไว้วางใจไหมหรือไม่ก็เพิ่งคบกันหรือว่าเพิ่งรู้จักอะยังไม่ให้ใจดีกว่าขอศึกษาอยู่อีกสักพักหนึ่ง แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้เพื่อนๆจะรู้สึกเบื่อเซ็งๆอะกับความรักอะอาจจะเราเจ็บปวดมาเราก็เลยอยากจะกรองมันให้ดีๆเนาะ คือกรองคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเราอย่างเงี้ยแล้วก็ ให้สวรรค์ให้เบื้องบนน่ะกรองไอ้คนที่มันไม่ถูกใจหรือว่ามันไม่ดีมันไม่จริงใจเนี่ยออกไปจากชีวิตเราเลย ดูเหมือนเรื่องราวความรักของเพื่อนๆเนี่ยมันมีปัญหาหนักอกหนักใจเพื่อนๆอาจจะต้องไฟท์ต้องเคลียร์มันไปคนเดียวไหมรู้สึกว่า เบื่อหน่ายจังเลยว่ะช่วงเนี้ย แล้วบางทีเพื่อนๆก็รู้สึกว่าไอ้ความยุติธรรมเกี่ยวกับเรื่องความรักของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้เหมือนแบบว่าครึ่งๆกลางๆมันได้ไม่เต็มที่เลย คือเหมือนจะได้แล้วแล้วก็อะไรวะหายไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันยังได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่เพื่อนๆน่ะอยากได้ความรักหรือไม่ก็พลังงานที่ดีๆที่สดใสในตอนนี้เลย อยากที่จะมีคนรักแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่อ่ะแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยคือ ทั้งกล้ากล้ากลัวๆแล้วก็ยังไม่กล้าตัดสินใจยังไม่กล้าคิดแล้วก็ยังไม่กล้าตัดสินใจคือตอนนี้เพื่อนๆน่ะมีการเซฟตัวเองอย่างหนักมากอ่ะ เราก็ไม่อยากจะเจ็บอีกก็เลยรู้สึกว่า มองดูลาดเราไปก่อน แต่ว่าถ้าถามว่าดวงความรักของเพื่อนๆภายในเดือนมกราคมนี้ มันจะดีไหมก็ มันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆอะว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจยังไง แต่คนที่เข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆมันก็มีแหละก็เพื่อนๆก็เสน่ห์ออกจะดีนี่ มีทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่จะเข้ามาในชีวิตแต่เพื่อนๆนี่แหละ ยังจะไม่ถูกใจหรือว่ายังจะขอศึกษาดูก่อน ตอนนี้เพื่อนๆน่ะมีการปกป้องตัวเอง save ตัวเองอย่างหนักมากอะอย่างที่บอกนะ แล้วสักพักหนึ่งอะเพื่อนๆก็จะใจอ่อนให้กับคนที่เข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆเพื่อนๆจะลดทิฐิลง แต่ว่าก็จะมีการเฝ้ามองดูพฤติกรรมเขาก่อน ยังไม่บอกว่า say yes หรือ say no ทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่ว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไป ไพ่อยากบอกอยากแนะนำว่า ตอนนี้ <laughs> จริงๆแหละเพื่อนๆน่ะอยากที่จะทำงานคนเดียวอยากอยู่คนเดียวอยากใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอ่ะไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายหรือไม่ก็ถ้าเกิดเจอเรื่องยุ่งยากวุ่นวายเนี่ยเพื่อนๆสามารถ ออกไปจากตรงนั้นได้เลยแบบว่าพูดมากคุยกันมากอะไรสิ่งนี้ใช่ไหมแบบเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ยไม่อยู่แล้วไปอยู่คนเดียวดีกว่าไปใช้ความคิดใช้สมาธิ ในการทำงานทำเงินของฉันดีกว่าอยู่ไปแล้วปวดหัวยิ่งมากคนมากความไพ่อยากบอกอยากแนะนำว่าตอนนี้เพื่อนๆมีเสน่ห์อย่างรุนแรงมาก ดึงดูดทั้งคนที่มีพลังงานสีขาวๆแล้วก็มีพลังงานสีเทาๆคือ มีทั้งคนดีแล้วก็คนที่ ชอบในเรื่องของพวก โลกีอะไรอย่างเงี้ย พูดตรงๆก็พวกที่เจ้าชู้กุ้มกิ่มพวกที่แบบ หื่นๆอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบว่า อยากได้เราเป็นแฟนแย่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคิดเรื่อง20บวกกับเราอะ แล้วเขาก็มีความหลงไหลเพื่อนๆอย่างรุนแรงมาก ถ้าอยากบอกอยากแนะนำว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหว อาจจะมีการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นคน รักเก่าหรือไม่ก็ คนที่เรามีประเด็นด้วยจะมีการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็การปรับความเข้าใจครั้งนี้ก็จะแบบเปิดเผยจริงใจต่อกันไม่ต้อง มีความเคลือบแคลงระแวงสงสัย จากคนที่อยู่ห่างไกลกันจะกลับมาอยู่ใกล้กันทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์ว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไป เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วตรงไหนมันเครียดซีเรียสไม่ใช่ฉันเลย ทิ้งมันไปนะคะคิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลักฟังขำๆนะคะส่วนท่านใดถ้าคิดว่าตรงนี้ดีจังเลยอยากให้เกิดขึ้นจริง potpourri tarot ก็ขอให้มันเกิดขึ้นจริงโดยเร็ววันนี้ แล้วส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนขอร้องนะคะกดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป เราแม่เจออยากบอกอยากแนะนำว่าถ้ามีคนเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆตอนนี้ ให้เพื่อนๆสังเกตการไปก่อนแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ แล้วก็เรื่องราวความรักของเพื่อนๆกับเขาคนที่เพื่อนๆถามถึงเนี่ยมันมีความห่างไกลกันในตอนนี้ใช่ไหมคืออยากจะอยู่ใกล้ๆกันน่ะ ถ้าเกิดอยากอยู่ใกล้ๆกันก็ มองเหมือนว่า มันก็ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เรื่องยากนะเพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆเนี่ย มีพลังงานแล้วก็มีความน่ารักในตัวเองแถมกามเทพเนี่ยยังแผงสอนรักไปปักอกคนนู้นคนนี้ให้มาหลงรักเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนๆน่ะเป็นคนน่ารักสมควรที่เขาจะต้องรักเพื่อนๆแล้วก็ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆหมายปองใครไว้นะให้เพื่อนๆพยายามอีกนิดนึงแล้วก็จะได้โน้มคอเขามาจูจุ๊บแล้วก็เกิดความรักความโรแมนติกในชีวิตของเพื่อนๆทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าเขาอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากแนะนำว่าตอนนี้ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคหรือว่า เรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยขอให้เพื่อนๆเนี่ยหนักแน่นแล้วก็มั่นใจเด็ดเดี่ยว ตัดสินใจให้แน่วแน่แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากแนะนำว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็จะได้มีการพักผ่อนหย่อนใจจะได้ไปรีแลกซ์หรือ จะมีความสุขในชีวิตของเพื่อนๆแล้วในตอนนี้จากที่เพื่อนๆตรากตามทำงานหรือว่าฝ่าฟันนู่นนี่นั่นมานานแสนนานแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยเมื่อยล้าตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่ามันถึงเวลาที่เพื่อนๆจะต้องพักผ่อนแล้วก็มีความสุขสำราญในชีวิตแล้วขอจบการทำนายไว้แค่นี้คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมย้ำนะคะเป็นการอ่านดวงโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงการสื่อถึงการส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยหรือว่าฟังแล้วไม่ใช่ฉันเลยหรือว่าเฮ้ยว่าฉันหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเราดูดวงโดยรวม แล้วก็ถ้าเกิดฟังแล้วไม่ถูกใจ หรือว่าฟังแล้วไม่ใช่ฉันเลยหรือว่า อ่านอะไรไม่รู้ไม่ได้เรื่องคิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลัก ส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าอยากให้มันเกิดขึ้นจริงเพราะว่ามันดีอะไรอย่างนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จความสมหวังโดยเร็ววันนี้potpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไปอย่าลืมท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังยังไม่ได้กดติดตามกดให้เราด้วยนะคะขอร้อง แล้วปีใหม่นี้ขอให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จงประสบแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังโดยเร็ววันนี้คิดอะไรก็ขอให้สำเร็จสมหวังโดยเร็ววันนี้ค่ะ ขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ